วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องที่หนึ่งความหมายของสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของชุดที่สองทับหนึ่งนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนสามารถดูได้คำเฉลยได้จากใบความรู้นะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งก็ดูที่ใบความรู้ที่ สองจุดหนึ่ง หน้าที่หนึ่ง ข้อที่สองก็ใบความรู้ สองจุดหนึ่ง หน้าที่สาม และข้อที่สามก็คือใบความรู้ สองจุดหนึ่ง หน้าที่สี่นะคะทีนี้เราจะมาทำหัวข้อสี่กันพร้อมๆกันนะ จากรายการต่อไปนี้ให้ใส่ตัวอักษร A A ก็คือสินทรัพย์ L ก็คือหนี้สิน โอ อี ไว้ต่อท้ายนะคะมีทั้งหมดสามล็อกเราจะเริ่มที่ล็อกแรกด้านซ้ายก่อนเลยนะคะเราทำพร้อมกันนะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะหาตัวอะไรที่เป็นสินทรัพย์ หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของครูสรุปให้อีกทีนะคะดูใบนี้นะสินทรัพย์คืออะไร สินทรัพย์หมายถึงสิ่งที่บุคคลหรือกิจการเป็นเจ้าของเช่นครูมีอะไรบ้างที่เป็นสินทรัพย์ครูมีนาฬิกามีแว่นตามีเสื้อผ้ามีกิ๊บติดผมมีแหวนเพชรนะคะ ทรัพย์เป็นเจ้าของใช่ไหมคะหนี้สินก็คือภาระผูกพันที่บุคคลหรือกิจการต้องไปชำระคืนเขา เช่น เงินกู้เจ้าหนี้เหล่านี้นะคะส่วนของเจ้าของคือสิทธิความเป็นเจ้าของที่แท้จริงในสินทรัพย์จะประกอบไปด้วยสี่ตัวก็คือทุนรายได้ค่าใช้จ่ายและถอนใช้ส่วนตัวอ่ะพอเราได้ความหมายแล้วเราก็จะเริ่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูตัวแรกเลย เงินสด เงินสดเป็นสินทรัพย์เงินฝากธนาคารก็เป็นสินทรัพย์เราก็ใส่ A ใส่ A ไปพร้อมๆกันนะคะ หาสินทรัพย์ก่อนตัวไหนก็ตัวอะไรฮะเครื่องตกแต่ง มีตัวไหนอีกคะที่เป็นสินทรัพย์อ่าตัวเงินรับเนี่ยเป็นสินทรัพย์ เห็นไหมฮะ ต่อไปเราก็หาหนี้สินในส่วนล็อกซ้ายมือเนี่ยแหละค่ะหนี้สินมีอะไรบ้างก็มีเงินเบิกเกินบัญชี มีดอกเบี้ยค้างจ่ายค้างจ่ายคือยังไม่ได้จ่ายเขา ดอกเบี้ยที่เรารับมาล่วงหน้ามารับเข้ามาล่วงหน้ายังให้บริการเขาไม่เสร็จสิ้นก็รับมาแล้ว ตัวสุดท้ายคือ โอ อี โอ อี เราบอกว่าประกอบไปด้วยสี่ตัวถูกไหมฮะเพราะนั้นจากเมื่อกี้นี่เห็นไหมฮะตัวนี้คือสอนใช้ส่วนตัวนี่ไงสอนใช้ส่วนตัวอยู่นี่ในส่วนของ โอ อี เราก็ใส่ โอ อี รายได้เบ็ดเตล็ดชื่อก็บอกแล้วว่ารายได้เพราะนั้นก็เข้าหัวข้อของรายได้ตรงนี้เพราะนั้นเป็น โอ อี ต่อไปค่าในหน้ามีคำว่าค่า ค่าในหน้าก็จะอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะก็จะกลายเป็น โอ อี ได้แล้วนะต่อไปล็อกที่สองค่ะเหมือนเดิมเราหา A หา A นะคะเพราะฉะนั้นตัวไหนบ้างที่เป็น A แน่ๆตัวแรกคือรถยนต์ ถูกไหมฮะ ตัวต่อไปคืออะไรวัสดุสำนักงาน ต่อไปคืออะไรลูกลูกหนี้ใช่ไหม อาคาร A ใช่ไหมฮะ ตัวต่อไปหนี้สินก็คือภาระค่าเช่าค้างจ่าย เงินกู้จำนองเห็นไหมเงินกู้ภาระหมดเลย ตัวเงินจ่ายเป็นภาระ ต่อไปส่วนของเจ้าของมีอะไรบ้าง ส่วนของเจ้าของเราบอกแล้วมีสี่ตัวถูกไหมคะ ค่าเช่าเห็นไหมมีคำว่าค่า ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายก็ โอ อี ทุน ตัวแรกเลยเห็นไหมฮะตัวแรกอ่ะตัวแรกเลยก็เป็น โอ อี แล้วก็เงินเดือนก็ โอ อี เงินเดือนก็คือค่าใช้จ่ายโอเคนะคะ ต่อไปค่ะค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์อ่าอ่าเราดูสินทรัพย์เดี๋ยวเราดูสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์มี A เป็นเครื่องมือ มีอะไรอีก มีอะไรที่จ่ายไปล่วงหน้ายังใช้บริการไม่หมด เราก็มองเขาเป็นเหมือนเสมือนลูกหนี้ รายได้ค่าเช่าค้างรับยังไม่รับนะเราให้บริการเขาแล้วยังไม่รับ ก็ถือเสมือนเป็นสินทรัพย์นะคะ ต่อไปหนี้สินคืออะไร คือเจ้าหนี้ เจ้าหนี้คือ L เจ้าหนี้ L มีอะไรคะ ค่าโฆษณาค้างจ่าย L หมดยังคะ เงินกู้ธนาคารก็ L ต่อไป หา โอ อี ค่ะ ค่าโทรศัพท์มีคำว่าค่าเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหม โอ อี รายได้ค่าบริการก็คือรายได้ โอ อี ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดก็เป็นอะไรฮะ โอ อี พอได้ไหมฮะ อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหน้าต่อไปเราจะมาดูพร้อมกันนะนักเรียนทำไปก่อนนะคะ